ราคาน้ำมันวันนี้ ปรับปรุงใหม่ ติดตามราคาล่าสุด สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวสารสำคัญสำหรับผู้ใช้รถยนต์ทุกท่าน ปรับราคาน้ำมันครั้งใหม่ล่าสุดวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากผู้ให้บริการน้ำมันสี่ท่านใหญ่ปตท บางจาก เชลล์ และ PT ก่อนจะเติมน้ำมันต้องรู้ราคา ดูรายละเอียดราคาน้ำมันต่างๆ ก่อนเข้าปั๊มเพื่อวางแผนการเติมน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ ราคาน้ำมันจากปั๊มน้ำมันปตท ราคาไฮดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร ราคาเบนซิน สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร ราคาซูเปอร์พาวเวอร์ไฮดีเซล สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทลิตร ราคาซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโฮโซ เก้าสิบห้า สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาทลิตร ราคาน้ำมันจากปั๊มน้ำมันบางจาก ไฮพรีเมียมไฮดีเซล เอส สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล เอส สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร ไฮพรีเมียมแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า เอส อี วี โอ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เอส อี วี โอ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร ราคาน้ำมันจากปั๊มน้ำมันเชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสองจุดสามห้า บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟไฮดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ไฮดีเซล สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร ราคาน้ำมันจากปั๊มน้ำมัน PT ไฮดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การเติมน้ำมันไม่ใช่แค่เรื่องราคาแต่ยังเกี่ยวข้องกับคุณภาพน้ำมันอีก ด้วยคุณภาพน้ำมันที่ดีช่วยให้รถยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคงอายุการใช้งานได้มากขึ้น คุณมีความเห็นอย่างไร คุณคิดว่าราคาน้ำมันครั้งนี้เหมาะสมหรือไม่ คุณมีแนวทางใดในการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องน้ำมันไหม ชวนเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย